กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้ประชาชนทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยสามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงโดยใช้ทรัพยากรสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบที่ยั่งยืน โดยจะต้องมีการเข้าไปดูแลสุขภาพประชาชนถึงในระดับครอบครัวซึ่งเป็นหน่วยเล็กที่สุดของสังคมและมีความสำคัญที่สุดในการส่งเสริมพัฒนาสุขภาพของประชาชนในชุมชนโดยใช้ระบบการสร้างนำการซ่อมสุขภาพเพื่อรักษาการมีสุขภาพดีของประชาชนรวมทั้งเน้นการดูแลแบบองค์รวมตั้งแต่การป้องกันดูแลและรักษาจนถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพหลังเจ็บป่วย ทางนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนชาวไทยทั่วประเทศที่ป่วยแล้วและยังไม่ป่วยให้เข้าถึงบริการและได้รับการดูแลสุขภาพอย่างมีคุณภาพยิ่งขึ้น กระทรวงสาธารณสุขจึงส่งทีมหมอครอบครัวซึ่งเป็นบุคลากรด้านสุขภาพประกอบด้วยแพทย์ประจำครอบครัวทันตแพทย์พยาบาลเภสัชกร นักกายภาพบำบัดและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอื่นๆเข้าไปให้การดูแลสุขภาพประชาชนทุกครอบครัวในชุมชนทั้งในชนบทและในเขตเมือง เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2558 เป็นต้นไป ทีมหมอครอบครัวจะให้การดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นเป็นที่ปรึกษาปัญหาสุขภาพต่างๆมีการออกเยี่ยมบ้านดูแลผู้ป่วยที่พักฟื้นที่บ้าน ในกรณีที่จำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาล ทีมหมอครอบครัวจะทำหน้าที่ประสานงานกับโรงพยาบาลเพื่อส่งตัวเข้าไปรับการรักษาอย่างเหมาะสมจะทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหายป่วยซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงและมั่นใจในระบบบริการสุขภาพของไทย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จัดเตรียมทีมหมอครอบครัว 144 ทีมดูแลประชาชนทั้งจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีแพทย์ทั่วไปและแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเป็นหัวหน้าทีม แพทย์1คนดูแลประชาชน 10,000 คน แพทย์1คนดูแลเฉลี่ย 14 หมู่บ้าน แพทย์1คนดูแล 3,100 ครัวเรือน ทีมหมอครอบครัว1คนดูแลประชากร 1,300 คนหรือ 400 ครัวเรือนหรือ 2 หมู่บ้าน ทีมหมอครอบครัวจะดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษาดุจญาติมิตร ทุกครอบครัวได้รับการดูแลร่วมกันถึงบ้าน อย่างครอบคลุมทุกมิติ มีการรับส่งต่อทุกระดับตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอย่างใกล้ชิด เหมาะสม ประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้รับการดูแลอย่างครบถ้วน ครอบครัวชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ประชาชนอุ่นใจ มีญาติทั่วไทยเป็นหมอครอบครัว